สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปฟังความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่น หลังจากที่เมื่อช่วงกลางวันของวันนี้ทางสื่อท้องถิ่นของที่นั่นได้มีการนำเสนอข้อมูล โดยได้อ้างอิงคำพูดจากคุณพ่อของเจชนาธิปในทำนองที่ว่า ถ้าเจชนาธิปสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในศึกเจลีกฤดูกาลนี้ มันก็จะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในการย้ายทีมของเขาภายในปีนี้อย่างแน่นอน โดยได้ยืนยันด้วยว่า มีทีมที่กำลังสนใจคว้าตัวชนาธิปไปร่วมทัพอยู่หลายทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมในระดับท็อป 4 ของศึกเจลีก หรือว่าทีมในระดับที่เล่นในถ้วยแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูโรปาลีกในทวีปยุโรป โดยนอกจากนี้ทางสื่อญี่ปุ่นยังได้คาดการณ์ด้วยว่า หากมีการย้ายทีมของชนาธิปเกิดขึ้นจริง ค่าตัวของเขาก็น่าที่จะมีมูลค่าประมาณ 250 ล้านเยน หรือว่าราวๆ 71 ล้านบาทเป็นอย่างน้อย ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้ได้ถูกนำเสนอออกไป ก็ได้มีแฟนบอลชาวญี่ปุ่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันกว่า 100 ข้อความ แต่พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังจากคอมเมนต์ที่ผมได้รวบรวมมาในคลิปนี้กันได้เลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกได้มาแสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้ว่า ผลงานในปีก่อนของชนามันไม่ค่อยดีนัก ต้องดูว่าเขาจะทำผลงานได้ในระดับที่แตกต่างสักเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้ หลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บ และเมื่อมองไปถึงในเรื่องของอายุ เขาก็ควรที่จะต้องย้ายทีมไปให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ และผมก็อยากจะให้เขาไปเลี้ยงบอลอยู่แถวบุนเดสลีกา ส่วนคนต่อมาก็กล่าวว่า เขาเป็นสตาร์จากไทยที่มีคาแรคเตอร์แบบเฉพาะตัว ที่ผมไม่อยากให้เขาต้องจากเจลีกไป แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเขาต้องการไปท้าทายในยุโรป ผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนเขา ผมอยากให้เจลีกได้กลายเป็นดั่งพรีเมียร์ลีกของเอเชียในอนาคต ดังนั้นมันจึงน่าสนใจว่ามันจะมีทีมที่คว้าตัวสตาร์ชาวไทยคนใหม่มาแทนที่ชนาได้หรือไม่ ส่วนคนต่อมาก็มองว่ามันจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากสำหรับทีมซัปโปโรที่ต้องสูญเสียกำลังสำคัญไป แต่มันก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีมากถ้านักเตะอาเซียนสามารถไปยุโรปได้ผ่านการเล่นในเจลีก ปีที่แล้วมันเป็นฤดูกาลที่ไม่สมบูรณ์นักสำหรับเขาเนื่องจากเรื่องของอาการบาดเจ็บ ดังนั้นในปีนี้ผมจึงคาดหวังที่จะได้เห็นผลงานที่สามารถเอ่ยได้ว่าสุดยอด ส่วนคนต่อมาก็กล่าวว่าชนาเป็นผู้เล่นที่ดีและก็มีบุคลิกที่ดีด้วย แต่จากมุมมองของแมวมองแล้ว คนที่เล่นเกมรุกคล้ายกันอย่างมิโตมะของคาวาซากิน่าที่จะมีศักยภาพที่สูงกว่า แล้วก็ยังมีอายุที่น้อยกว่า ผมคิดว่าถ้าชนาไม่สามารถเป็นผู้เล่นในระดับที่ติดทีมยอดเยี่ยมของเจลีกได้ในปีนี้ ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเหมาะที่จะไปอยู่กับทีมในยุโรป ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนของซัปโปโรได้กล่าวว่า ฉันต้องการเห็นเขาเล่นในยุโรป แต่ก็ต้องการเห็นเขาอยู่ที่ซัปโปโรตลอดไป มันช่างเป็นความรู้สึกอะไรที่ช่างย้อนแย้ง แต่สักวันหนึ่งเขาเองก็คงจะต้องไปที่ยุโรป แต่เหนือสิ่งอื่นใดได้โปรดมอบผลงานที่แข็งแกร่งให้เราไม่ตกชั้นในปีนี้ด้วย ฉันขอร้องคุณนะชนา ส่วนคนต่อมาได้กล่าวว่า ผมสงสัยว่ามันจะเป็นข้อเสนอที่ดีสำหรับชนาหรือไม่ โชคไม่ดีที่โอกาสของเขามันมีข้อจำกัดแล้วเนื่องจากเรื่องของอายุ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า เขาตัวเล็กที่สุดในเจลีก เขาจะสามารถไปสู้ท่ามกลางผู้เล่นที่สูงใหญ่ในยุโรปไหวไหม ทีมในระดับนั้นของยุโรปจะสนใจเขาจริงๆหรือ ด้วยความเคารพ ผมจะขอเชื่อเรื่องนี้แค่ครึ่งเดียวก่อนดีกว่า มันไม่มีข้อสงสัยว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยกระดับชื่อเสียงของนักเตะไทยในญี่ปุ่น แต่ด้วยที่เขาตัวเล็ก มันน่าสนใจว่าเขาจะสามารถไปได้ไกลสักแค่ไหน แต่ผมก็หวังว่าเขาจะได้รับความสนใจในที่สุด ส่วนคนต่อมาก็มองด้วยว่า ผมไม่คิดว่าเขาจะสามารถโดดเด่นได้มากไปกว่านี้ถ้าไปอยู่ในยุโรป เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าความคล่องตัวที่เป็นจุดเด่นของเขาในเจลีกมันจะ work กับที่นั่น แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ผมคิดว่าช่องว่างทางด้านความแตกต่างทางด้านร่างกายที่มีมากขึ้นในยุโรป มันจะกลับกลายเป็นอาวุธของเขา ส่วนคนต่อมาได้กล่าวว่า ผมคิดว่าการจะไปเป็นสตาร์ในเวทีระดับโลกได้ คุณจำเป็นที่จะต้องทำผลงานได้ดีพอที่จะพาคอนซาโดเลซัปโปโรคว้าแชมป์อะไรให้ได้ซะก่อน ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงชนาในประเด็นข่าวนี้ว่า เขามีอายุ 27 ปีแล้ว มันเป็นเรื่องยากที่จะไปคิดถึง 5 ลีกหลักในยุโรป เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า เขาอายุเริ่มจะมากแล้ว แล้วก็มีความเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่าง แต่ผมก็คิดว่าเขาจะสามารถเล่นได้กับทีมในระดับกลางในลีกระดับกลางของยุโรป ส่วนคนต่อมาก็มองว่า นี่มันจะเป็นโอกาสสุดท้ายเมื่อมองในแง่ของอายุ ผมต้องการที่จะเห็นว่าเขาต่อสู้อย่างไรในยุโรปเพื่อที่จะได้ลงเล่นในบทบาทของผู้เล่นหลัก ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มองว่า พูดตรงๆนะ ผมคิดว่ามันยากที่เขาจะไปเล่นในลีกใหญ่ของยุโรปด้วยปัจจัยในเรื่องของร่างกาย ดังนั้นผมจึงคิดว่าน่าจะเป็นที่เบลเยียม กรีซ หรือไม่ก็เนเธอร์แลนด์ ผมไม่คิดว่าลีกเหล่านี้จะมีความแตกต่างกับเจลีกมากเกินไปนัก ส่วนคนต่อมาก็ได้มองว่า ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สามารถเก็บบอลแล้วก็พาบอลไปข้างหน้า แต่ผมไม่คิดว่าเขาโดดเด่นเพียงพอในเจลีก และกับอายุในวัย 27 ปีแล้ว มันก็มีความเป็นไปได้น้อยที่จะไปท้าทายในยุโรป แต่ว่าถ้าเขามีโอกาสมันก็ควรที่จะไป ส่วนคนต่อมาได้คอมเมนต์ว่า ถึงแม้ว่าจะมีการระบุค่าตัวในการย้ายทีมของเขาในราคานั้น แต่เขาก็ยังคงเหลือสัญญากับทีมซัปโปโรอีกถึง 3 ปี ดังนั้นราคารวมของเขามันก็คงจะไม่ใช่ราคาที่น้อยๆ มันจึงไม่ใช่ราคาที่เหมาะสมกับผู้เล่นอย่างชนาธิปที่มักได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยๆ ส่วนคนต่อมานี่ได้มองว่า ผมไม่คิดว่ามิสเตอร์มิคามิจะปล่อยชนาธิปออกไปง่ายๆ มันไม่มีทางที่เขาจะปล่อยชนาไปในราคาที่ถูก แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงนักเตะไทยของเราว่า เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ควรจะอยู่กับทีมอย่างซัปโปโรไปตลอดกาล ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่ได้มองว่า ด้วยอายุของเขานี่มันจึงเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ถ้าคุณมีแรงจูงใจมากพอ คุณก็จะต้องไป ส่วนคนต่อมาได้กล่าวว่า มันจะน่าสนใจถ้าเขาได้ย้ายไปยังสโมสรที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรปาลีกมากกว่าแค่เพียงแค่เล่นให้กับสโมสรระดับกลางใน 5 ลีกใหญ่ ผมมองไปถึงทีมระดับท็อปของประเทศกรีซและก็เดนมาร์ก ส่วนคนต่อมาที่น่าจะเป็นแฟนซัปโปโรได้มากล่าวว่า มันน่าจะเป็นทีมอย่างดินาโมซาเกรบที่มิชานั้นมี connection อยู่หรือเปล่า แต่สิ่งแรกสุดผมอยากให้เขาคาดหวังถึงความสำเร็จในฤดูกาลนี้ก่อน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ผมคิดว่าเขาสามารถไปเล่นในระดับลีกเบลเยียมหรือว่าลีกดัตช์แค่นั้น ส่วน 5 ลีกหลักของยุโรปผมยังสงสัยเกี่ยวกับอุปสรรคในเรื่องของร่างกาย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า ผมคิดว่ายุโรปมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขากับสภาพร่างกายที่เป็นแบบนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเสริมในเรื่องนี้ไปอีกว่า เขาดีเพียงพอในด้านของเทคนิค แต่ว่าเขาจะไปยุโรปได้หรือในวัย 27 ปี และก็สภาพร่างกายแบบนี้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นที่ผมได้เก็บรวบรวมมาให้ได้ฟังกัน ซึ่งมันก็มีทั้งเสียงสนับสนุนให้ชนาธิปได้ย้ายไปเล่นในยุโรป และก็เสียงที่ยังคงไม่เชื่อว่าคนในวัย 27 ปีที่มีร่างกายที่เล็กอย่างชนาธิปจะสามารถไปเล่นเป็นตัวหลักใน 5 ลีกใหญ่ของทวีปยุโรปได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีมุมมองในเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง หากมีความคิดเห็นไปในทิศทางใดก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ แต่สำหรับในคลิปนี้ ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ